นะครับ ถามว่าสำคัญจะไหนป้ายนี้นะมันก็ตามที่ไอ้นี่แหละ FC นะตามที่ไอ้เหมือนของช่างใหญ่แหละ แต่มันก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะแยะแต่ว่าแอดก็ยังงงๆเอ๊ะแต่มันสีเขียว ใช่ไหม แต่มันก็ไม่เกี่ยวหรอกเขียวไม่เขียวมันก็ไม่มีผลอะไรก็คือเขามีผลก็คือมาปักว่า ตอนนี้มันเป็นอาณาเขตของผืนป่าจริงๆเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขายึดกลับมาแล้วนะครับทวงคืนผืนป่า เห็นไหม มันก็ชัดเจนนะครับ คือไม่มีสิทธิ์ไปทำเอาพูดง่ายๆนะไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรได้ นะไม่ว่าอะไรทั้งนั้นนะครับก็ เป็นไปตามปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแบบนั้นเลย ธรรมชาติก็จะเป็นแบบนั้น อันเนี้ย ก็คือไม่มีสิทธิ์ ชาวบ้านจะไปทำกินได้นะครับเพราะว่ามันเป็นอาณาเขตของป่าสงวนนะครับ มันไม่เหมือนของช่างใหญ่นะ ไม่เหมือนกัน <laughs> นะไม่เหมือนกันอันนี้เขา สามารถจะทวงคืนกลับมาได้นะครับอันเนี้ยสามารถทวงคืนกลับมาได้ ใช่ไหมทวงคืนกลับมาได้แต่อันนั้นน่ะ ไม่มีสิทธิ์ไปแล้วไปเลยนะ FC นะ ไปแล้วไปลับเลยนะ ไปแล้วไม่กลับมาเลย เห็นไหม มันต่างกันไหมต่างกันต่างแน่นอนนะครับ ไปแบบไม่กลับไปแบบลับๆเลยอ่ะ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าอันนั้นมัน เจ้าของเดิมก็คือของป่าสงวนนะครับ งงนะครับป้ายไหนนะครับเอ้ายังไม่รู้เลยงงอีกแล้วงงอีกแล้วนะครับ ป้ายที่เขามาปักไง งง <laughs> ไม่ใช่ป้ายรถเมล์นะ ไม่ใช่ป้ายรถเมล์นะ ป้ายที่เขามาปักไง นะ ไม่ใช่ป้ายรถเมล์นะรถประจำทางที่จะวิ่งจอดนะไม่ใช่นะ มันต่างกันกับตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าต่างกันก็คืออันนี้มันปักแล้วแต่ตอนนี้ก็คือ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ กดให้แล้ว ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณ ตาชมพูด้วยนะครับ ก็นี่แหละนะครับ FC ใครทำอะไร ใครทำอะไรไว้ก็ได้สิ่งนั้นนะครับ FC นะแอดบอกเลยทำอะไรไว้ที่ไหนยังไงก็ได้สิ่งนั้น ได้ข่าวว่า มีคนไปรับทราบข้อกล่าวหาเหรอ <laughs> ฮะ มีคนไปรับ20 ฝ่านะครับนะ มีคนไปรับข้อกล่าวหาหรือเปล่านะครับ ไปรับทราบข้อกล่าวหาหรือเปล่า ได้ข่าวว่ามาอย่างนั้นนะ ก็มันเป็นผลของ การกระทำนะไปดูถูกเหยียดหยามเขาไง เขาก็ฟ้องเอา FC <coughs> นะ เขาก็ฟ้องไปด่าเขาไปดูถูกเหยียดหยามเขาไงเขาก็ว่าเอา เขาก็เลยไปฟ้องนะครับไปฟ้องก็มันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ <coughs> ถึงตัวเขาจะไม่ได้อยู่ในประเทศนะ แต่เขาอาจจะฝาก เขาอาจจะฝาก คนที่อยู่ที่นั่นนะครับมาดำเนินการแทนได้ ใช่ไหม มาดำเนินการแทนได้นั่นแหละ ก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ถูกกล่าวหานะ เขาเป็นโจทก์เขาจะฝากคนอื่นมาทำก็ย่อมได้นะครับเรื่องนี้นะ ก็กรรมใครกรรมมันแล้วล่ะนะ FC นะแอดว่าเลยล่ะกรรมใครกรรมมันแล้ว คุณไปด่าเขาอย่างเงี้ยคุณก็ต้องโดนอ่ะมันเป็นเรื่องปกตินะไปดูถูกเหยียดหยามนะครับ แล้วก็เอาเรื่องราวนะเข้าสู่ระบบนะครับ คอมพิวเตอร์ นะ <laughs> มันก็หนักอยู่นะ FC นะเขาก็ถือว่าหนักอยู่นะ คนเรานะ รู้ก็ทั้งรู้แหละว่ามันผิดนะ ช่วงนั้นเขาอาจจะลืมตัวก็ได้ FC อาจจะเพลินไปนะครับเพลินไปด่าเพลินไปแล้วก็มันเกิดอารมณ์ไหม คือยับยั้งตัวเองไม่ได้ มันก็เลยเข้าข้อไปนะมันก็ถือว่าช่วยไม่ได้แล้วล่ะ FC ก็ว่ากันไปแหละ คุณนิตยานะครับคุณ มาลีนะครับคุณ สิริออนนะครับเนาะ คุณลุงอรุณนะครับสวัสดีครับคุณกาญจนาด้วยนะครับผม นี่ คุณแก้วลีนะครับ คุณนายนะครับสวัสดีครับผม คุณโมบายด้วยนะครับคุณวิรุธ คุณจรินนะครับคุณจรินนะครับสวัสดีครับผมนะครับ คุณวีโวนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับเนาะ คุณกล้วย ของ10นะครับสวัสดีครับผม ก็ นั่นแหละ FC ใครทำ อะไรแบบไหนไว้มันก็ได้รับผลของการกระทำนั่นแหละ ได้รับผลตรงนั้นนะครับ ทำดีก็ย่อมได้ดีใช่ไหม ทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลกระทบมันเป็นเรื่องธรรมดา นะ ก็ ต่อไปก็ ไม่แน่ใจนะว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการ ลงพื้นที่หรือเปล่านะครับแอดยังไม่แน่ใจนะ ลงพื้นที่นะครับ ก็เราจะมาดูกันว่า ชาวบ้านเขา จะยอมรับหรือไม่ แต่แอดว่านะแอดพูดเลยนะว่าโอกาส จะเอาผิด ชาวบ้านเขาในค่อนข้างยากเพราะอะไร หนึ่งก็คือไม่มีพยานหลักฐานนะ มีแต่คำบอกเล่า ใช่ไหม ว่าคนนี้ทำตรงนั้นนะคนนู้นไปทำตรงนั้นนะไหนละเอกสารหลักฐานไหนละรูปถ่ายมีไหมอย่างเงี้ย เขาก็ต้องถามตรงนี้ว่าคุณมีพยานหลักฐานไหมว่าฉันทำนู่นนี่นั่นถ้าเขาไม่รับสารภาพมันก็จบนะแอดว่า ถูกไหมเพราะว่ามีหลักฐานอื่นนอกจากเป็นคำบอกเล่า แค่นั้นเอง ใช่ไหม ยิ่งตกนรกเหรอ ก็ <coughs> เขาทำแบบนั้นอยู่แล้วนะ FC นะยุงไม่กัดแล้วนะ ก็ ไม่ค่อยรู้สึกแล้ว <laughs> ไม่ค่อยรู้สึกแล้วว่ามันจะกัดนะไม่ค่อยรู้สึกแล้ว นี่แหละ <coughs> แอดว่านะ เรื่องนี้นะแอดบอกตรงว่า ถ้าไม่มีรูปถ่ายหรือไม่มี ถ่ายไว้อย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะ เล่นงานเขายากนะเล่นงานพวกชาวบ้านเล่นงานเขายากอยู่จะไปกล่าวหาเขาเนี่ยก็ต้องถามว่า คุณเห็นไหมล่ะว่าเขาทำอ่ะใช่ไหม มีพยานหลักฐานไหม ตรงนี้แหละนะครับ FC <coughs> แต่อันเนี้ยมันมีถูกไหมล่ะ <laughs> อันเนี้ย ที่มีประเด็นอยู่เนี่ยมันมีพยานหลักฐานมันมีของเขาเองนั่นแหละ นะ มันถึงปฏิเสธไม่ได้ไง ใช่ไหมปฏิเสธไม่ได้ก็คุณโปรโมทของคุณเองอะ นั่นแหละ แต่ชาวบ้านเขาไม่มีนะ เขาไม่เคยไปไลฟ์เขาไม่เคยไปทำอะไรนั่นเพราะเขาไม่มีช่องทางที่จะโปรโมทอยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะแอดว่า ยาก เอาจริงๆนะ ยากที่จะตรวจสอบยากที่จะ หาพยานหลักฐาน เอาจริงๆแอดว่าเขาน่าจะรอดแหละไอ้ ชาวบ้านอ่ะ เขามาก็มาตรวจได้นะ แต่เขา ไม่รับสักอย่างเนี่ยก็จบแล้วนะ สวัสดีครับคุณแม่สุมนนะครับสวัสดี FC ทุกท่านอีกครั้งนะครับผม ถ้าไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมก็จบ เพราะว่าหลักฐานไหนอ่ะมีแต่คำพูดของคน แล้วคนอื่นก็คงจะไม่พูดอะไรนะ แล้วเขาก็ต้องถามว่าใครเป็นพยาน <laughs> นะ เขาต้องถามว่าใครมาเป็นพยานใครเป็นคนบอกถูกไหมล่ะ หนาวหรือยังก็เย็นอยู่นะกลางคืนจะเย็นมาก FC กลางคืนจะเย็นมากเย็นๆอยู่ แต่ว่าช่วงกลางหัวค่ำก็ไม่เท่าไหร่นะก็ธรรมดาธรรมดา <coughs> นี่แหละ FC นะก็ดูเอาว่าสุดท้ายแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ชาวบ้านเขาแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านเขาว่า คงจะไม่มีปัญหาอะไร คงจะผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปได้นะครับ คิดว่าอย่างนั้น แต่บางคนที่เขาโดนมันไม่ใช่โดนเพราะคนอื่นนะเขาโดนเพราะตัวเองโดนเพราะตัวเองไม่ได้โดนคนอื่น คนอื่นเขาไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ นี่แหละก็ว่ากันนะครับ FC นะ สุดท้ายก็ต้องรับกรรม ทำไว้เยอะนะครับ ทำเขาไว้เยอะ ต่อไปก็จะเป็น เรื่อง พูดง่ายๆนะต่อไปก็จะเป็นเรื่องการเสียเงิน เสียเงินเสียแน่ๆเสียไปเรื่อยๆด้วยเยอะแยะนะครับ เสียไปเรื่อยๆยังไม่มีที่สิ้นสุดนะ FC นะเสียไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเลย <coughs> เดี๋ยวเรื่องนู้นเข้ามาเดี๋ยวเรื่องนี้เข้ามานะครับ คุณจิตนะครับจิต พัชรานะครับสวัสดีนะครับผมนะครับก็เข้ามา ทักทายกันนะ นี่แหละ ผลของการกระทำไง FC <coughs> นะ ผลของการกระทำ คุณจันทนานะครับสวัสดีครับผม ได้ข่าวนะครับว่ามีบางคนก็ได้รับหมายเหมือนกัน <coughs> ได้รับหมายเหมือนกัน นะ ก็ถือว่า <coughs> ก็ดีใจนะครับดีใจด้วยนะ ดีใจด้วย คุณวิภานะครับสวัสดีครับผม ใครทำ ถูกต้องคุณประสงค์นะครับใครทำดี ก็ได้ใช่ไหมไอ้ชั่วใช่ไหมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เห็นในชาตินี้อยู่แล้ว ที่ผ่านมา FC ก็เห็นไม่ใช่หรือใช่ไหมเห็นไม่ใช่หรือว่าการที่เขาทำอ่ะแล้วเขาได้ผลในชาตินี้เลยเนี่ยมันไม่ต้องรอไกลเลย คุณก็ทำผ่านไปไม่กี่ปีเองคุณโดนแล้ว <laughs> อะอย่างเร็วก็ปี2ปีรู้ผล ใช่ครับผมจัดการแต่ที่แน่ๆนะ FC คนที่อยู่ต่างประเทศจัดให้ไปแล้ว นะ คนที่อยู่ต่างประเทศจัดให้ไปแล้วตอนนี้ เจ๊ก็จัดให้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็ไอ้ดูรู้ผลนะครับ สีแดงเรามันบ่งบอกใช่ไหม ให้รู้ว่า ล้ำเส้นใช่ไหม คือพูดง่ายๆ FC นะครับ แต่ก่อนนะที่ช่างใหญ่เขาโดนปักป้ายนะโอ้ยเขาไปเยาะเนี่ยเขาไปเยาะ นะ เขาไปพูดเยาะเย้ยนู่นนี่นั่นอยู่นะคุณประสงค์ เขาไปพูดเยาะเย้ยอยู่นะตอนของช่างใหญ่นะที่มาปักป้ายอ่ะ <laughs> เขาบอกว่าเขาประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับนะ นะเขาส่งกำลังใจเลยละพูดง่ายๆนะ แต่ตอนนี้ก็ต้องคิวถึงคิวเขาบ้างนะ ถึงคิวเขาบ้าง ถึงคิวเขาบ้างแล้วนะครับ พูดง่ายๆ แล้วก็ ของแกเนี่ยแกยังมีสิทธิ์ดึงกลับคืนมาได้นะ FC นะ ใช่ไหม ถึงเขาจะมาปักป้ายก็จริงอยู่แต่แกมีสิทธิ์ดึงกลับคืนมาได้อยู่แล้วนะครับ แต่อันนั้นนะไม่มีสิทธิ์ดึงกลับคืนมาได้เลย คือไปแล้วไปเลยไปแล้วไปรับเลยล่ะ ป้ายนั้นจะปักไว้ตลอด ตลอดไป <laughs> อันนี้จะต้องดึงออกแล้วป้ายนะเอาไม่เอาไว้นะเพราะอะไร มันไม่มีความสำคัญแล้วมันจบไปแล้วไง ใช่ไหม แต่อันนั้นนะไม่มีทางที่จะเอาออกได้แอดบอกได้เลย คือเสียแล้วเสียเลยเสียแล้วเสียไปเลยเสียเลยเลยล่ะเสียไปเลยเอากลับมาไม่ได้ เห็นไหมเอากลับมาไม่ได้แล้ว แต่ของช่างใหญ่นี่เขายังเอากลับมาได้นะ ยังเอาคืนกลับมาได้ ถือว่าเขาก็โอเคแหละนะครับ แต่อันนั้นไม่มีทางครับ นะ ปิดตำนานบริษัทใช่ไหม ใช่นะครับบริษัทที่คิดจะไปตั้งตรงนั้นก็คงไม่มี อีกเลยอ่ะไม่มีแน่นอน คือแค่วัตถุประสงค์ก็ผิดแล้วถูกไหม วัตถุประสงค์เนี่ยที่จะทำตรงนั้นก็คือการเกษตรนะ ไม่ใช่บริษัทหรือจะไปปลูก โฮมสเตย์อะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ เขาเรียกว่าผิดวัตถุประสงค์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ก็ทำได้อย่างเดียวคือเกษตรกรรมว่าอะไรก็ได้เป็นการเกษตรกรรมนะ แต่คราวนี้ว่าต้องให้ถูกด้วยนะ แบบ เกษตรกรรมแบบผิดๆก็ไม่ได้ ไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นก็ต้อง ว่าไปตามนั้นแหละขบวนการ สู้ไปนะครับ FC สุดช้ำแล้วในทรวงอะ ดอกอ้อ มันสุดซ้ำ เอ้า ก็แต่ก่อนนี้เขาก็มาพูดกับให้ช่างใหญ่อยู่นี่นะครับ ตอนที่เขาโดนปักป้ายอะ ตอนนั้นน่ะ เออ เขาก็ยังมาพูดอยู่ไม่ใช่หรือ ยังมีเรื่องตอมงตอหม้ออะไรเขาน่ะ เนี่ยเห็นไหม เขาพูดอุตลุดเลยนะ คือทั้งทับถมนะครับ ทั้งซ้ำเติมนะ ทุกอย่างอะ เขาก็หัวเราะชอบใจนู่นนี่นั่นน่ะ แต่ตอนนี้เจอบ้างนะครับ เจอบ้าง ก็ต้องดูต่อไปว่าเขาจะสู้ในทิศทางไหน เออ